วันนี้ผมจะพามารู้จักครับกับตัว Dual Investment มันคืออะไรนะครับ มีความน่าสนใจยังไงทำไมตัว APR มันถึงสูงมากแบบที่เห็นในกระดานนี้เนาะก็บางทีเป็น 100%เลยนะครับ เรามาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสู่ให้ฟังครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปในส่วนของการสอนวิธีการใช้งานนะครับตัว Dual Investment หรือหลายๆคนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีคำถามเกี่ยวกับตัว Dual Investment มาสักพักนึงแล้วแหละว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าวิธีการทำงานนะครับแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และถ้าเกิดว่ามีเนื้อหาอะไรที่อยากจะให้ผมสอนนอกเหนือจากนี้นะครับสามารถที่จะพิมพ์ลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้ผมไปหาข้อมูลเอามาเล่าให้ฟังกันโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเรารับชมเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่า มาเริ่มที่ทำความรู้จักกับตัว Dual Investment กันก่อนดีกว่าครับ Dual Investment เนี่ยก็คือถ้าเอาตรงๆเนาะก็คือการถ้าแปล Dual แปลว่าคู่ใช่ไหมครับแปลว่า 2 อัน ถ้าจะแปลจริงๆก็ investment แปลว่าการลงทุนเนาะการลงทุนแบบ 2 ทางหรือว่าทางเลือกนั่นเอง คืออ่ะเดี๋ยวจะเล่าที่มาแล้วกันนะครับคือการลงทุนแบบนี้มันคือการที่เราเนี่ยฝากสกุลเงินครับที่เป็นเงินคู่ใดคู่หนึ่งนะครับลงไปที่ตัวสัญญานั้นนะครับมันจะได้ผลตอบแทนออกมาครับมีเงื่อนไขคล้ายกับฟิวเจอร์โดยสัญญานั้นเนี่ยมันจะมีการให้เราเลือกครับว่าจะเป็นการแทงขึ้นหรือแทงลงนะครับยกตัวอย่างอย่างในภาพตรงนี้เนาะนะครับสัญญาเนี่ยจะมีในส่วนของ USDT BTC นะครับ Dual Investment เขามีการให้เราทายครับว่าราคาเนี่ยจะมาถึงจุดที่เขาเรียกว่า strike price หรือไม่นะครับโดยถ้าเกิดว่าถึงจุดที่เป็น strike price นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาถึงจุดที่เป็น strike นะเหรียญของเราเนี่ยนะครับสมมติเนี่ยกรณีเนี่ยคือเป็นคู่ USDT BTC ใช่ไหมเราแทงลงจากนั้นเนี่ยเหรียญเริ่มต้นของเรามันจะเป็นเหรียญ USDT เดี๋ยวผมค่อยยกตัวอย่างมากกว่านี้ ในคลิปใน สไลด์ต่อไปนะครับแต่ว่าอย่างกรณีนี้ถ้าเกิดว่า BUSD ขึ้นUSDT ขึ้นหน้าเนี่ยก็คือเราจะเลือกว่าแทงลงใช่ไหมเราต้องถือ USDT ถ้าเกิดว่าราคามันลงมานะครับถ้ามันลงมาไม่ถึงเนี่ยเราจะได้ตัวเหรียญที่เป็น USDT ครับพร้อมดอกเบี้ยนะครับกลับไปเนี่ยดอกเบี้ยตัว APY เนี่ยครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะราคาเป้าหมายคือ strike price ของมันคือ 25,000 ถ้าราคาอยู่เหนือ 25,000 เนี่ยเราจะได้เหรียญเหมือนเดิมเลยคือเหรียญเราจะได้ถือ USDT เหมือนเดิมแล้วก็ได้เหรียญเนี่ยกลับไปพร้อมดอกเบี้ยเนี่ยครับ100 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้องแล้วแต่วันนะอย่างถ้าเกิดว่าวันเดียวเรา hold position สัญญานี้วันเดียวเนี่ยมันก็จะต้องเอา 132% เนี่ยไปหาร 365 วันถูกไหมครับ สัญญากี่วันก็ตามนั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า strike price เนี่ยราคาเนี่ยมันดันลงมาถึง strike price ต่ำกว่า strike price ก็คือเนี่ยถ้าราคามันลงมาต่ำกว่า 25,000 เนี่ย เหรียญที่เป็น USDT ครับจะถูกขายไปเป็น BTC นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ดูอีกทีว่าเขาขายไปเพราะอะไรครับอันนี้จะเป็นการลักษณะนี้คือมีการสรุปนะ คือมีการแทงขึ้นแทงลงนะครับคือถ้าเกิดว่าเราอันนี้กรณีนี้อย่างในภาพเป็นสัญญาแบบแทงลงก็คือเราถือ USDT เป็นหลัก ถ้าราคาลงมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่เป็นราคาเป้าหมายหรือ strike price นะครับมันก็จะทำการขาย USDT เราเป็น BTC ทันทีนะครับทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าเอ้ยแล้วผลตอบแทน APR APY ตรงนี้มันมาจากไหนนะครับจริงๆมันมาจากอีกฝั่งหนึ่งเพราะมันจะมีคนที่เหมือนคนที่short แล้ว long อ่ะคือถ้าเกิดว่าใครฝั่งไหนเสีย ฝั่งนั้นก็จะจ่ายฝั่งนึงคือมันไม่ได้แบบเอาเงินเราไปปันผลอะไรต่อเนาะดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือน 2 ฝั่งที่มันค้ำกันนะครับนะก็จะจ่ายไปจ่ายมาให้กัน ก็ขึ้นอยู่ว่าใครใช้ถูกใช้ผิดนั่นเองนะครับคำเตือนที่สำคัญมากสำหรับ Product นี้ก่อนที่เราจะไปดูกันต่อ Product เนี้ยเป็น Product ที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับถือว่าเป็นตัวที่มีความผันผวนสูง แล้วก็ตัวเนี้ยสำคัญมากๆเลยคือเราไม่สามารถที่จะถอนสัญญาหรือถอนเงินออกได้ในขณะที่สัญญามันเปิดอยู่ ยกตัวอย่างอย่างในภาพครับเนี่ยเขาเขียนว่า dual investment 1 วัน หมายความว่าสัญญานี้มีอายุ 1 วัน ใน 1 วันนั้นเราจะไม่สามารถถอนสัญญานี้ได้เลย ต้องรอให้จบ 1 วันก่อน ถ้าเกิดว่าเขียนว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ dual investment 3 วัน ก็แสดงว่าจะไม่สามารถถอนได้ภายใน 3 วัน ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงที่สำคัญมากๆสำหรับการใช้ตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยนะครับ ให้เข้าใจมากขึ้นถึงวิธีการคำนวณว่า เราจะได้กำไรยังไง เราจะขาดทุนยังไง ในกรณีที่เราเลือกเล่นตัว dual investment อันนี้จะเป็นตัวอย่างครับคู่เทรดเนี่ยที่ผมเลือกมาจะเป็น USDT BTC นะครับก็หน้าเดียวกับเมื่อกี้เนาะคือราคาตรงนี้เราจะวางไว้ครับว่าตอนนี้ปัจจุบันราคาณปัจจุบันเนี่ยนะครับดูตรงนี้นะ ราคาณปัจจุบันของ Bitcoin ตอนนี้จะอยู่ที่ 21,000 นะครับ 21,900ไอ้21,096 ดอลลาร์นะครับแล้วก็จะมี strike price เนี่ยอยู่ที่ 25,000 นะครับเห็นไหมจะมี strike price อยู่ที่ 25,000 ถ้านะครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะถ้าตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราสัญญาที่เราเลือกเนี่ยนะครับคืออันนี้ก็คือ USDT BTC Dual Investment 1 วันนะครับหมายความว่าสัญญาเนี้ยจะมีอายุ 1 วันนะครับดังนั้นดอกเบี้ยที่เราได้รับเนี่ยนะครับก็จะต้องอะไรครับเอาไปหาร 365 ก็คือเนี่ยครับ 132%นะหาร 365 ก็จะตกวันละเนี่ยครับประมาณ 0.3 นะครับโดยประมาณ 0.3% นะครับอ่ะสมมุติว่าผม เล่นคู่นี้แหละเล่นสัญญาเนี่ยผมก็กดเข้าไปแล้วก็ดำเนินการ สมมุติว่าเนี่ยครับเรากดเข้าไปแล้วเราจะเจอหน้านี้ อันนี้คือเงื่อนไขของสัญญานะเขาจะบอกเลยว่า เอ้ย สมมติว่าถ้าเกิดว่าผมลงผมมีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ย1,000 USDT ใช่ไหมผมอาจจะลงสักเนี่ยครับ1,000 USDT ก็ได้สัญญา 1 วันใช่ไหม นะครับ แล้วก็เนี่ยครับกำไรที่บอกเนี่ยกำไรอันนี้มันต่างจากเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับดอกเบี้ยมันเปลี่ยนนะครับ ก็เนี่ย118นะครับเห็นปะ118 ก็ถ้าเกิดว่าสัญญา 1 วันก็หาร365 และเนี่ยครับเขาจะบอกอยู่ว่า หากราคานะครับหาก BTC เนี่ย น้อยกว่า 25,000 นะครับ BTC น้อยกว่า 25,000 ผลตอบแทนที่จะได้เป็น BTC นะครับอ่ะ คำนวณยังไงคำนวณยังไงนะ ในกรณีนี้ครับถ้าเกิดว่าราคา BTC เนี่ยมันต่ำกว่า 25,000 ตัวสัญญาเนี้ยนะครับ มันจะเอาเงินผม 1,000 ดอลลาร์เนี่ยไปซื้อ BTC นะครับที่ราคา 25,000 นะครับ พร้อมกับบวกดอกเบี้ยให้นะครับซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นดอกเบี้ยเท่าเดิมเลยนะก็คือเนี่ยครับตรงนี้เนาะ118 นะครับ ก็เนื่องจากสัญญาเป็นสัญญา 1 วัน ก็จะหาร 365 จะเหลือวันละ 0.3% นะครับ เท่ากับว่าเนี่ยครับสิ่งที่ผมจะได้คืนคือ ผมจะได้นะครับเอาเงิน 1,000 เนาะคูณ 1 1 1 BTC เท่ากับ 1 BTC ตอนนี้ราคา 25,000 ก็จะกลายเป็นครับ 1 BTC หาร 25,000 คือจะได้ BTC ออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 0.04 BTC นะครับ อันนี้คือเงิน 1,000 ดอลลาร์นะครับ อยู่ที่ 0.01 BT 0.04 BTC ทีนี้อันนี้คือเงินต้นที่ได้คืนพร้อมกับดอกเบี้ยคืออะไรครับ เอาดอกเบี้ยเอาเงินต้นตรงนี้ 0.04 เนี่ยมาบวกดอกเบี้ยก็จะเป็น 0.04 บวก 0.04 คูณ 0.3% ก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยครับ 0.04012 นี่ครับ 0.00012 เนี่ย BTC เนี่ยก็จะเป็นดอกเบี้ยที่จะได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอันนี้ไม่ใช่ 1 วันละสัญญานี้ไม่ใช่ 1 วันเป็น 10 วันก็คูณ 10 ไปอะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้คือ วิธีการคำนวณ นะ กรณีนี้คือกรณีแรก ถ้าเกิดว่าราคามันดันลงไปต่ำกว่า strike price นะครับ strike price เราก็จะถูกนำ USDT ที่เรามีอยู่เนี่ย ไปขายนะครับ แล้วก็ซื้อมาเป็น BTC แทนนะครับ โอเค ทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งครับ กรณีนี้คือกรณีที่สมมุติว่าราคาเนี่ยดันไม่ลงไปถึง strike price ก็คือเงื่อนไขเราเล่นแทงว่า เอ้ย เรามันลงนะ แต่มันไม่ถึง strike price ล่ะ ไม่ถึง strike price นะครับ เนี่ยราคา BTC มากกว่า 2,500 25,000 หรือเท่ากับ อ่ะ ลงมาเท่ากับเนี่ย ก็ยังถือว่า โอเค ไม่ต่ำกว่านะ ถ้าต่ำกว่าก็คือโดนขายทันทีเป็นอันกรณีบนใช่ไหม แต่นี่คือกรณีล่างนี่ครับ มันจะกลายเป็นว่าราคาของเราเนี่ยนะครับนี่เนาะตัว USDT ของเราก็ยังจะโฮไว้ 1,000 ดอลลาร์เหมือนเดิม คือเราจะไม่ซื้อ BTC นะครับ จะโฮไว้เหมือนเดิมเลย แต่จะกลายเป็นมันจะเอาเงินต้นนี้นะครับไปบวกกับดอกเบี้ยทันที ก็คือเอา 1,000 เงินต้นบวกกับ 1,000 คูณ 0.3% ก็เนี่ยครับจะได้เงินดอกเบี้ยมาเนี่ยประมาณ 3 ดอลลาร์นะครับ ก็จะเท่ากับจะได้เงินคืนมา 1,003 ดอลลาร์ อันนี้คือสัญญา 1 วันนะครับ ถ้า 10 วันก็คูณเป็น 30 ดอลลาร์ใช่ไหมถ้าเกิดว่า 10 วันก็คูณ 10 ไปอะไรแบบนั้นนะครับ นี่คือ วิธีการนะครับอ่ะทีนี้ผมขอเคลียร์หน้านี้นิดนึง วิธีการคืออันเนี้ยจะเห็นว่า แล้วเพื่อนเพื่อนคงจะสงสัยว่าอ้าวแล้วมันจะขาดทุนยังไงในเมื่อสุดท้ายก็บวกดอกเบี้ยอยู่ดีถูกไหม คำตอบคือจริงๆเนี่ยนะครับถ้ากรณีที่เราราคาไม่ถึง strike price หรือไม่ถึงราคาเป้าหมายเนี่ย อันนี้เราได้กำไรชัวร์ๆอยู่แล้วถูกปะก็คือสมมติถ้ากรณีเรามีUSDT อยู่แล้วเรามาเล่นแบบเนี้ยเราก็จะได้กำไรวันละ 0.3% ก็โอเคก็ได้เยอะอยู่นะ 0.3% อย่างนี้ก็ตกวันละ100อ่ะถ้ามีอยู่1,000เหรียญใช่ไหมลง3มือตกประมาณวันละ100นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติกรณีที่ราคามันดันลงไปต่ำกว่า strike price ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เนี่ยครับคุณจะโดนขายเป็น BTC ทันที แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่สายโฮถ้าสายโฮก็โอเคถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่สายโฮ BTC นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ราคา BTC อ่ะกว่ามันจะปลดภายใน1วันเนี้ยครับราคามันอาจจะลงไปต่ำอย่างเช่นมันอาจจะลงไป 19,000มันอาจจะลงไป 18,000กว่าละมันจะปลดออกมาเนี่ยมูลค่าของตัวนี้ถ้าเทียบกลับมาเป็นเงิน USDT อ่ะ นะครับมันอาจจะต่ำกว่า เราอาจจะเอาเงินไปซื้อได้ต่ำกว่าตรงนั้น นะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับสำหรับคนที่มันก็อยู่กับจุดประสงค์หรือคือจุดที่อยากจะใช้ในการลงทุนเนาะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้สรุปให้ชัดนะครับนะว่าเป็นยังไง อันนี้คือกรณีแทงลงนะแต่ว่าถ้าเป็นกรณีแทงขึ้นมันก็จะเป็นคู่เทรด BTC USDT ใช่ไหมมันก็จะสลับกันแค่นั้นเองนะครับแบบนี้นะครับซึ่งมันจะมีหลายคู่เทรดมากเดี๋ยวผมไปเปิดในกราฟจริงให้ดูนะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์คร่าวๆนะครับว่าวิธีการลงทุนใน Dual Investment มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ คลิปที่จะพูดให้ฟังดีกว่าว่าเวลาเราเทรดจริงๆที่บน Pionex Exchange เนี่ยมันเทรดยังไงสำหรับตัว Dual Exchange Dual Investment ครับสำหรับตัว Dual Investment ครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในส่วนของตัว Exchange Pionex เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยสมัครวิธีการใช้งาน หรือว่าไม่เคยใช้งานเบื้องต้นสำหรับตัว Pionex เลย สามารถที่จะไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมมีสอนเอาไว้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนในส่วนของตัว Bot เทรดต่างๆ เอาไว้หมดแล้วนะครับ สามารถจะไปย้อนดูได้ ทีนี้นะครับก็มาดูกันในนิดนึงในส่วนของตัว Dual Investment นะว่าใช้งานยังไง เวลาที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาเนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าแรกใช่ไหมครับ ก็จะมีฟังก์ชันข้างล่างตรงนี้นะครับ เขียนว่า pionex อยู่ใช่ดังนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ ดังนั้นเนี่ย ก็จะมีฟังก์ชันข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ เขียนว่า Pionex อยู่ นั้นเนี่ยให้เราเลื่อนมาตรงนี้ครับ ให้มาดูคำว่า ออมนะครับตรงนี้นี่ ออมนะ ก็จากนั้นกดเข้าไปครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเจอคำแรกเลยเขียนว่า dual investment นะครับ หรือเนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลงในสัญญาไหน ก็ให้กดสร้างให้เรียบร้อยครับ กดสร้างเข้ามาเนี่ยครับ มันจะมีคู่เทรดให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะนี่ครับ อย่างกรณีนี้เนาะ อย่างกรณีที่เราจะใช้ตัวแทงลงเป็น invert USDT นะ ก็ based on btc ใช่ไหมอย่างเงี้ยก็คือเป็นการแทงลง แต่ถ้าแทงขึ้นคืออะไรครับ คือ invest btc แทน อันนี้ครับจะเป็น dual investment หมดทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายเหรียญให้เลือกนะ เห็นปะมี Solana ADA BNB อะไรแบบนี้ อันนี้แล้วแต่อยากเลือกเลย แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมปกติแล้วนะ เวลาที่ผมจะ invest พวกเหรียญต่างๆเนี่ย ผมจะไม่ค่อยใช้เหรียญพวก coin ในการ invest เท่าไหร่ เพราะอย่างถ้าเกิดกรณีผมจะถือเหรียญอย่างเงี้ย คืออย่างเช่น btc เนาะ ผมไม่อยากเสีย btc อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย มันจะเวลาที่เราจะเล่นในพอร์ตพวก dual investment แบบเนี้ย ผมจะใช้ตัว USDT นะครับที่เป็นตัวแบบเก็งกำไรเนาะ อย่างช่วงนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเวลาเราจะอยู่ที่ exchange ไหนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเราต้องบอกตรงว่าด้วยตลาดที่มันมีการกดดันแล้วก็ผันผวนแบบนี้นะครับ ทางหลายๆคนก็เตือนใช่ไหมครับว่าเราควรจะเก็บเงินส่วนใหญ่ของเราเนี่ยไว้ที่ตัว hardware wallet อ่ะผมมี hardware wallet สอนไว้ก็สามารถไปดูได้นะครับ คือไม่ควรจะเอาเงินส่วนใหญ่อะมาเก็บไว้ที่ตัว centralized exchange เลยนะครับ ควรจะแบ่งพอร์ตที่จะเก็งกำไรใช้ทดลองใช้จริงๆเนี่ยมาเล่นนะแนะนำนะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้พวก Bot เลย เอาพอร์ตเล็กๆมาลองดูครับนะก็จะได้ไม่เสียหายเยอะสำหรับคนที่แบบอาจจะไม่กดผิดกดพลาดอะไร ลองให้มีความเข้าใจก่อน เข้าใจว่าเหมาะสไตล์ของเราไหมแบบนี้จะดีกว่านะครับอ่ะดังนั้นตรงนี้เตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับ อย่าเอาเงินมาลงเยอะมากนะครับ เอาให้พอดีพอดีแล้วเอาที่เรารับได้ กรณีที่ความเสี่ยงเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ที่ทุก exchange เคยเจอเลย อย่างเช่น Centralized Exchange เลยก็อย่างเช่น Exchange ไม่ให้ฝากถอนหรือว่ามีการปิดไป คืออย่างน้อยเนี่ยเราไม่เสียหายตรงนั้นเยอะนะครับเนาะก็ดีกว่านะครับนะก็ลองดูพิจารณาดูให้มัน ปลอดภัยแล้วกันนะครับโอเค ทีนี้ผมจะเลือกอันนี้เนาะก็เนี่ยครับอย่างที่บอกเนาะอันนี้เราคือแทงลง ถ้าเป็น invest ใน btc แทงขึ้น แต่ผมอาจจะไม่เอา btc มาไว้ตรงนี้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมเลือกกรณีที่1ครับกดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะมีอย่างเช่นสัญญาวันนี้ เนี่ยเห็นไหมสัญญาวันนี้ก็คือสัญญาวันนี้เนี่ยจะจัดส่งนะครับเราลองอ่านดูเนาะเนี่ยจะมีวันนี้ 1 วันอื่นๆนะครับจะมีหลายแบบเลยนะครับอ่ะอันนี้คือถ้าเราดูตรงนี้เนี่ย สมมุติว่าผมขอเลือกอันนี้แล้วกันรายละเอียดสมมุติว่าผมกดในส่วนอันแรกเนาะเนี่ยครับมันจะมี detail ที่บอกว่าเอ้ยเราจะได้ตัว APR เนี่ยนะครับ APY APY นี่กรณีนี้ APY นะ 491% เลยนะ หมายความว่าอะไรครับ ใน 1 ปีเนี่ย 491%เนี่ย ผมอาจจะต้องเอามาหาร 365 วันใช่ไหมถ้าจะคิดเป็นวัน เนี่ย คิดเป็นวันก็หาร 365 ไป แต่ว่านี่ครับดูตรงนี้เนาะ อันนี้คือกรณีถ้า strike price มันอยู่ที่ 21,000 ถ้าราคามันลงมาต่ำกว่า 21,000 ปุ๊บเนี่ย สัญญานี้นะครับ มันจะโดนเอา USDT ที่เราลงอ่ะขายเป็น BTC ทันทีนะครับเนาะ อันนี้มันเขียนเลยว่าใกล้แล้วนะ เนี่ยลงไปต่ำกว่าแล้ว ดังนั้นสัญญาเนี่ยใครที่เปิดคนที่เปิดสัญญานี้เนี่ย ก็คือตัว USDT เขาจะโดนขายไปแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยอันนี้ต้องดูดีๆนะครับอ่ะทีนี้มาดูนิดนึงครับแล้วอันนี้สิ่งที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้คือสัญญาวันนี้ เท่ากับว่าวันนี้พอหมดวันปุ๊บเนี่ยครับก็จะจบสัญญานี้ทันที ดอกเบี้ยอาจจะได้นิดเดียวไม่เยอะมาก ทีนี้ถ้าไปดูสัญญาในส่วนของ 1 วันกันบ้างนี่ครับ1วันก็คือสัญญานี้นะครับเห็นปะหน้านี้นะ1วันก็คือ อันนี้ก็เป็นสัญญา 1 วันที่ผมเคยเปิดให้ดูนะครับ APR APY เนี่ยนะครับจะมีแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าราคาเป้าหมายหรือ strike price เราอยู่ที่ 25,000นะครับคือตรงนี้เนาะเราจะมี APY ที่เยอะประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า strike price เนี่ยเราลงปรับลงไปอีกเนี่ยครับราคาเป้าหมายนะโยงไป 20,000แสดงว่ามันจะโดนขายเป็น BTC ยากขึ้นใช่ไหมนะครับลงไป 20,000 APY จะลดลง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเท่ากับว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไร strike price มันเหมือนเราแพ้ ถ้าเกิดราคาลงไปแตะที่ strike price เมื่อไหร่คือเราแพ้ในการเดิมพันนั้น อย่างเงี้ยคือเราแพ้ยากขึ้น เราลงไปวางไว้ต่ำใช่ไหมเราแพ้ยากขึ้น ถ้าก็เกิดว่าชนะคือเราได้ดอกเบี้ยนี้เลย ดังนั้นเนี่ยผลตอบแทนมันจะน้อยลงอยู่แล้วนะครับเนี่ยยิ่งลงไปเยอะเขายิ่งปลอดภัยแพ้ยากขึ้น แต่ว่าผลตอบแทนก็จะยิ่งน้อยลงตามนะครับ อันนี้คือกติกานะครับทีนี้ผมลองให้ดูดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าผมจะกดเล่นผมทำยังไง สมมุติว่าสัญญา 1 วันนะครับผมกดรายละเอียดเลยปุ๊บนี่สมมติว่าผมเอาอันแรกแล้วกัน อันแรกเนี่ยผมก็อาจจะประเมินดูเนาะ25,000ไม่มั่นใจว่าจะถึงไม่ถึงแต่ว่าลองดูไว้ก่อน 25,000 กดไปนี่ครับมันก็จะบอกเลยว่าเนี่ยสัญญากำไรของฉันจะอยู่ที่นี่ครับ APY เนาะ131%ถ้า 1 วันก็หาร365 วันไปนี่ครับก็จะอยู่ประมาณ 0.4% อะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็เนี่ยครับวันจัดส่งก็คือจะส่งสัญญาเนี้ยเดือน 7 วันที่ 27 ประมาณบ่าย3นะครับเนาะก็เนี่ยจะเป็นวันที่เขาเริ่มคิดบัญชีให้เรานะครับ แล้วก็นี่ครับสมมุติว่าผมลองซื้อเลยนะนี่ครับลองซื้อเลยกดซื้อนี่ปึ๊บนี่ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเราสามารถที่จะลงทุนนะเห็นไหมตั้งแต่ 40 เหรียญจนถึง แสนล้าน USD ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมมีอยู่ในพอร์ตเนาะประมาณ 1,000 USDT อาจจะลงไปสัก 500เนาะ500 USDT นี่ครับแล้วก็นี่ครับมาดูเนาะนี่ครับตัวหาก สัญญาเขาจะเขียนนะ หาก BTC น้อยกว่า 20 น้อยกว่า20 500นะครับก็คือน้อยกว่า 25,000นะครับเราจะได้ผลตอบแทนเนี่ยกลับมาเป็น BTC นี่กลับมาเป็น BTC เขาจะเขียนไว้ชัดเจนนะครับอยู่ที่ 0.024 BTC ก็คือแพ้นะครับราคาลงต่ำกว่า strike price อันนี้คือแพ้แต่ว่าถ้าเกิดว่าชนะนะครับก็คือราคาเนี่ย ไม่ลงไปต่ำกว่า 25,000 ก็คือไม่ต่ำกว่า strike price เนี่ยนะครับเราจะได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นมาครับ2เหรียญนะก็คือวันเดียวเราได้2เหรียญโดยประมาณนะครับถ้าลง500ได้2เหรียญ 2.295 เหรียญประมาณนี้อ่ะซึ่งผมก็ลองเดิมพันดูกดดำเนินการครับปึ๊บ กดดำเนินการ นะครับเขาให้ confirm อีกรอบเนาะก็กดยืนยันปึ๊บ เรียบร้อยนะครับข้อมูลเขาบอกข้อมูลอัปเดตแล้วครับโปรด refresh อ่ะผมก็ refresh หน้าจอ นะครับ ข้อมูลอัปเดตแล้วโปรด refresh หน้าจอนะครับ เอาลงมาก่อน นี่ผมก็กลับไปหน้าแรกนะครับ โอเคทีนี้พอที่เรากดตัวออเดอร์เรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เรากลับมาที่หน้าแรกตัวเนี่ยครับหน้า structure ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับตัวออเดอร์ซื้อตัว A ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามันจะมีในส่วนของตัว ออเดอร์ที่ขึ้นมาแล้วนะครับว่า เนี่ยครับคือสัญญาที่เราซื้อเมื่อกี้ USDT BTC Dual Investment นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะบอกไว้เลยว่าถ้าสมมุติว่าเราชนะคือราคาปัจจุบันคือเท่านี้ใช่ไหมครับถ้าราคาไม่ลงมาต่ำกว่า 25,000เนี่ยเราจะได้ reward ประมาณ 2.16% แต่ถ้าเกิดลงมาต่ำกว่าก็คือขาย BTC แค่นั้นเองนะครับเนาะก็ถ้าเกิดกลับด้านกันก็จะเป็นการนี่ครับก็คือมันจะเอาจากเงินจากอีกฝั่งหนึ่งมาวางให้อีกคนหนึ่งแค่นั้นเองก็กลับไปกลับมาเป็นการ rebalance ไป rebalance มาแค่นั้นเองครับเนาะก็ดังนั้นเนี่ยประมาณนี้นะครับที่ในส่วนของตัว Dual Investment โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตัววิธีการกดใช้งานตัว Dual Investment แบบ manual อ่ะทีนี้เพื่อนๆหลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยพี่แชมป์แล้วเนี่ยผมเห็นพี่แชมป์เมื่อกี้สอนมาเนี่ยสมมติเนี่ยนะตรงเนี้ยกดมาออมเนี่ย วิธีการสร้างกดเข้ามา เนี่ยสมมติว่าเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันมีแบบไม่ถึงวันมีแบบ1วันแล้วก็ถ้าเกิดแบบเนี้ยครับอันนี้คือ1วันใช่ไหมคือสัญญามีแค่แบบวันเดียว อย่างเนี้ยคือสัญญาแบบเริ่มสูงกว่านั้นแล้วอันนี้สัญญา3วันนะครับสัญญา3วันก็คือถ้า3วันนี้ก็คือเอาอะไรครับเอา80หาร365วันคูณ3อันนี้จะเป็นดอกเบี้ยที่เราได้อย่างเงี้ยก็คือ3วันเนี่ยจะมี3วันมี10วัน 17 วัน ทีนี้มันมีแบบเนี่ยครับ31วันก็มีนะเนี่ยอื่นๆเรามาดูได้ แล้วทีเนี้ย มันมีแบบที่อันนี้คือล็อกเงินไว้เลยนะ แบบนี้ ทีนี้มันมีแบบไหนบ้างครับ มันมีแบบที่เขาเรียกว่า ไม่ล็อกเงินแต่เป็นสัญญาต่อเนื่องไหม คือแบบมี auto investment ไหม ไม่ต้องแบบมานั่งกดเป็นสัญญายาวๆแบบนี้คำตอบคือมี auto investment ครับนะ ก็คืออันนี้ครับ auto order นะ auto order คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน กดลงทุนเข้าไปครับปึ๊บนี่ auto order เนี่ยมันคือการที่ให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้แบบ investment เนี่ยแหละ คือเอา dual investment เนี่ยแหละ แต่ว่ามันสามารถจะหมุน สมมุติว่าจบสัญญานี้ใช่ไหมมันต่อสัญญาใหม่ให้อัตโนมัติ ทุกวันทุกวันโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ต้องมานั่งกดเองแบบนี้นะครับอ่ะ สมมุติว่าจริงๆเนี่ยข้างล่างเนี่ยอันสองอันสองอันเนี้ยจะเป็นอันที่ผมไม่ได้ยุ่งไม่ได้ใช้เท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยที่ผมจะสอนเนาะจะสอน 2 อันบนครับ สอน 2 อันบน 2 อันบนคืออะไร 2 อันบนคือแบบนี้ครับ อย่างกรณีนี้เนี่ยคือ buy bot คืออะไรครับ คุณสามารถที่จะได้ดอกเบี้ยนะครับ หรือ earn USDT เนี่ยจากราคาที่ อยู่ยังแบบยังไม่ร่วงถึงตัว strike price ก็คือแบบที่เราสอนเมื่อกี้แหละพวก USDT btc อะไรแบบนั้น อันเนี้ยคือจะเป็นตัวนั้นแต่ว่าสัญญามันจะต่อเนื่องตราบใดที่สมมุติว่าคุณตั้งราคาไว้นะ สมมุติว่า strike price เนี่ยเมื่อกี้นะมัน 25,000ใช่ไหม 25,000 ถ้าเกิดว่า strike ราคาเนี่ยมันยังไม่ลงมาต่ำกว่า strike price เลย สมมติสัก 10 วันหลังจากนี้ มันก็ยังจะเปิดสัญญาต่อไปให้อัตโนมัติทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ถ้าสมมุติว่าราคามันดัน ลงต่ำกว่า strike price มันก็จะขายเป็น BTC พร้อมกับปิดออเดอร์ นะครับ พร้อมกับปิดออเดอร์ก็คือไม่ auto ให้ไม่ auto ให้ละก็คือจบเลย นะครับ แบบนั้นนะครับเนาะอันนี้จะเป็นลักษณะของตัว dual investment แบบตัว auto investment นะครับอ่ะถ้าเป็นข้างล่างล่ะคืออะไรข้างล่างคือจะเป็นเหมือนกรณี อันนี้จะเป็นกรณี short ใช่ไหม กรณีที่ strike price อยู่ข้างล่าง แต่อันนี้คือกรณีที่หลักบอกว่าราคาอาจจะขึ้นละก็คือเป็นแบบไหนครับ ก็คือ สมมุติว่าตอนนี้ราคา 20,000นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ราคา 20,000ราคาปัจจุบัน 20,000ข้างบนเนี่ยมันบอกว่าเอ้ย strike price เนี่ยคือสักประมาณ 30,000แล้วกัน ถ้าสมมุติว่าเรามี BTC อยู่ใช่ไหมครับ มี BTC อยู่ แล้วราคาเนี่ยมันดัน คือมันดันวิ่งอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นไปถึง 30,000สักที อย่างเงี้ยเราจะได้ BTC ครับ พร้อมกับได้ earn ดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ แต่ตราบใดที่ราคามันดันขึ้นไปแตะครับที่ 30,000 เมื่อไหร่ มันถือว่าโดน strike price นะครับ ก็จะ นำตัว BTC ที่เราถืออยู่เนี่ยไปขายเป็น USDT ซึ่งกรณีแบบเนี้ยผมไม่ค่อยทำเพราะว่าผมเสียดาย BTC ถ้าเกิดแบบไหนผมอยากจะถือ BTC อยู่แล้วเนาะก็จะไม่ทำก็จะเน้นเป็นเนี่ยครับเป็นตัว Dip Buy Bot มากกว่าก็คือกรณีใช้ USDT รันไปอ่ะเดี๋ยวเราผมพาไปดู วิธีการใช้งานนะครับเนี่ยถ้าสมมติเพื่อนๆมี USDT ใช่ไหมเพื่อนๆกดอันที่1นะครับกดสร้างไปนะครับก็เนี่ยครับมันจะให้เราเลือกคู่ที่จะใช้ในการ Auto Invest นะครับก็จะมีทั้ง BTC แล้วก็ ethereum นะครับอย่างกรณีนี้อาจจะเลือก BTC ไปนะครับนี่เนาะตอนนี้ราคา BTC อยู่ที่ 21,000 นะครับเขาก็จะถามว่าเอ้ยแล้ว target price หรือ strike price ของเราเนี่ย target price กับ strike price คือราคาคืออันเดียวกันนะครับ เราจะวางไว้ที่เท่าไหร่ดี อันนี้เราเลือกได้แหละเห็นปะ กรณีก่อนหน้านี้เราเลือกไม่ได้นะ มันต้องเป็นตามสัญญานะแต่นี้เราเลือกได้ละทีนี้เรามาตั้งราคาของ strike price ดีกว่าว่าราคา strike price มันจะมาเท่าไหร่ดี อย่างกรณีนี้เนี่ยผมอาจจะวางไว้สัก ตอนนี้ราคามัน21,000ใช่ไหมผมอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าราคามันยังไม่ลงไปแตะ20,000เนี่ยก็ เรายังถือ USDT ต่อไป แล้วก็ให้มัน earn ดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าลงไปถึง 20,000ปุ๊บ แพ้ละ ขายเป็น BTC ขายเป็น BTC ซะนะครับอ่ะลงทุนเท่าไหร่ดี ลงทุนอาจจะสัก100เหรียญ นี่ ลงทุนอาจจะ100เหรียญ นะครับ นี่เนาะ ก็จะเห็นนะ อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ กดดำเนินการปุ๊บ นี่มันจะคำนวณตัวดอกเบี้ยออกมาให้เราเลยครับว่าเฮ้ยถ้าเราใช้เงื่อนไขนี้นะ APY ของเรา APR ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 57%นะครับ ก็เอา 57%ไปหาร 365 นะครับ ก็นี่อันนี้จะเป็นตัวที่เราใช้งานได้น้องก็เนี่ยกดลงต่อไป Strike Price นี่ครับ First Strike Price คือ 20,000ครับปึ๊บกดไปยืนยัน อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตัว auto เห็นไหมก็คือ มันจะ auto APY ของเราให้ไป 57%เรื่อยๆตราบใดที่ราคายังไม่ลงไปแตะที่ target price หรือ strike price ที่ 20,000 มันก็ยังจะไม่ปิดตัวนี้เราจะได้ดอกเบี้ยไปเรื่อยๆต่ำ20,000 เมื่อไหร่ปุ๊บก็จบ game over reset กลายเป็น BTC แล้วก็เราอยากจะได้เงินคืนก็ต้องไปขาย BTC นั้นนะครับแต่ความเสี่ยงก็คือว่าถ้ามันกลายเป็น BTC ปุ๊บพอ BTC ราคาตกยาวปุ๊บเนี่ยแน่นอนเอาอาจจะขาดทุนมากกว่านั้นก็ได้นะครับอันนี้คือที่บอกไว้ตอนแรกเนาะ นะครับประมาณนี้ทั้งหมดนะครับในส่วนของตัวโดยสรุปนะในส่วนของตัวที่เป็นตัวการออมนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวที่ซื้อด้วยตัวเองเนาะอันนี้จะเป็นสัญญาแบบต่างๆ ที่เราสามารถมากดดูได้ว่ามีสัญญาแบบไหนบ้าง หรือจะมี auto order ที่เราสามารถที่จะ auto ตัว rebalance ได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ซื้อแบบที่เป็น USDT ดูแล้ว แต่ผมไม่มี BTC เนาะก็เลยไม่ได้ซื้อให้ดู แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะซื้อ BTC เนี่ยนะครับก็มาได้เนี่ยตอนนี้ก็เลือกเนาะสมมุติว่าเอาคู่ BTC อันเนี้ยจะเป็นการลงทุนด้วย BTC แล้ว แต่ผมไม่มีใช่ปะผมมีอยู่แค่ 0.02 BTC ในนี้นะก็อาจจะไม่เยอะสมมติว่า กดให้ดูแล้วกัน สมมติว่า อันเนี้ยคือมันจะต้องเป็นมองเป็นฝั่งขึ้นแทนแล้วใช่ไหม นี่ สมมติว่าราคาปัจจุบันคือ 21,000ใช่ไหมครับ 21,000 20,000 21,123เนี่ยตรงนี้นะราคานี้ ผมเดาว่าถ้าสมมติว่าราคามันยังไม่ไปแตะสัก 25,000แล้วกัน ผมอยากจะได้ BTC เพิ่ม นี่ผมอยากจะได้ BTC เพิ่ม ผมก็จะได้แบบ BTC ไปเรื่อยใช่ไหมอ่ะผมก็จะ สะสม BTC ไปครับ ก็คือ ถ้าราคาไม่ไปถึงตรงนี้นะ ผมจะได้ดอกเบี้ยเป็น BTC เรื่อยๆ แล้วก็พอไปถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะขายทันที จริงๆ ถามว่ามันก็ดีเหมือนกันนะสำหรับคนที่ติดดอยอยู่นะครับ กรณีที่จะใช้ BTC แบบนี้ก็เหมือนการ earn BTC ไปเรื่อย แต่ถ้าไปแตะข้างบนปุ๊บก็คือได้ในส่วนของตัว เหมือนขายออกทันที กรณีที่เราต้องการจะขายออกนะครับอ่ะนี่ครับสมมุติว่าผมอยากจะขายออกที่ราคา 25,000แล้วกันนะครับ แล้วก็นี่ครับ สมมุติว่าเนี่ยครับผมลงสัก 0.1 0.01 BTC นะครับอ่ะก็กดปุ๊บ นี่มันก็จะคำนวณมาให้ผมเลยว่าเนี่ยครับระหว่างเนี้ยผมจะได้ดอกเบี้ยเนี่ยดอก APR เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6%นะครับตราบใดที่ราคายังไม่ไปแตะ 25,000 ผมจะได้ BTC ดอกเบี้ยเนี่ยก็คือไม่ได้เมื่อกี้เป็น USDT ใช่ไหมก่อนหน้านี้แต่อันนี้เป็น BTC แล้วแต่ได้ดอกเบี้ยคิดจาก BTC ที่ผมมี 6% ไป6% หาร 365 วันไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับก็กดยืนยัน ประมาณนี้ อันนี้คือก็จะมีออเดอร์ขึ้นมา นี่ประมาณนี้ให้เห็นถึงไอเดียคร่าวๆนะครับเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอ get นะครับในส่วนของภาพรวมตรงนี้นะครับโอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับในส่วนของตัว Dual Investment ก็หวังว่าเพื่อนน่าจะพอเข้าใจคอนเซปต์หรือไอเดียมันคร่าวๆนะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยมันต้องลองมาเล่นลองมาใช้งานดู ถ้าใครอยากจะรู้ในส่วนนี้ลึกขึ้นนะครับแนะนำว่าใช้เงินไม่เยอะนะครับ เอาลงเงินเล็กๆอย่างเงี้ยมัน 40 เหรียญก็ได้ละนะครับ เอามาลองดูนะครับ เพราะว่าถ้าใครอยากจะเข้าใจจริงๆนะ ใครไม่สนใจก็ข้ามไปเลย แต่ว่าใครอยากเข้าใจจริงๆก็มาลองดูก็ได้นะครับ มันก็เป็นตัวเลือกนึงแหละที่อาจจะทำให้เราปรับกลยุทธ์ได้ในบางครั้งนะครับ ผมมองว่าอย่างกรณีตัวถ้าเราถือ BTC อยู่ สมมติว่าเราเล่นเก็งกำไร BTC นะเราติดดอยอยู่ ถ้าแบบช่วงนี้เราไม่อยากจะขายอยู่แล้วก็อาจจะ พอร์ตเก็งกำไรนะ พอร์ตออมเนี่ยแยกไว้เลยไม่ต้องมายุ่งในนี้ พอร์ตเก็งกำไรเนี่ยเราสามารถเอา BTC เนี่ยมาเปิดตัว position ว่าถ้าถึงราคาที่เราอยากขายอ่ะก็ให้มันขายออกไปอยู่ USDT แต่ระหว่างนี้เราก็กินดอกเบี้ยไปก่อน เห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนการตั้ง auto ไปเลยนะครับสามารถมาตั้งไว้ในนี้ได้เลยนะครับ ก็ถามว่าสะดวกไหมก็ได้เลยนะ โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่อยากจะเซตอะไรแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของใครที่ยังงงตรงไหนนะครับ ผมเข้าใจแหละว่าเนื้อหามันอาจจะซับซ้อนยากนิดนึง เพราะว่าเอาจริงๆตอนแรกที่ผมทำความเข้าใจผมก็แอบงงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็พยายามจะลองเล่นลองอะไรจนมันเข้าใจแล้วแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครยังสงสัยตรงไหนพิมพ์มาถามกันได้ แต่อยากให้ลองไปเล่นดูแบบเงินเบาๆเล่นดูครับ จะได้หายสงสัยกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ